អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំមកលេងខេត្តកែបបាយឆាមួយចាននេះ 65,000។
មហាជនយល់យ៉ាងណាដែរតើវីដេអូមួយនេះជាកំហុសអ្នកទិញដែលមិនបានសួរតម្លៃឬមកពីអ្នកលក់លក់ម្ហូបថ្លៃពេក?បុរសម្នាក់ទៅលេងខេត្តកែបរួច
โอ้โห สงสัยจะทำตัวไม่ถูกกันเลยนะครับสำหรับคนเขมรพอล่าสุด ขนาดคนเขมรเองยังต้องออกมาแฉ ว่าอาหารเขมรที่บริเวณชายหาดแกบเนี่ยมันเหม็นคาวมากๆ แถมยังมีราคาแพงเวอร์วังอลังการอีกต่างหาก ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้ คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชาแบบร้อนฉ่าเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับคนไทยนะ แต่มันมีบางอย่างที่เอ่ยถึงประเทศไทยด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว คือต้องบอกไว้ก่อนว่าดราม่ามันเริ่มต้นจากณปัจจุบันเนี่ยมีคนเขมรเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของพวกเขาเอง คือพวกเขาต้องการที่จะเอาชนะคนไทยให้ได้นั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่ในความคิดของพวกเขาการที่จะเอาชนะประเทศไทยได้ เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่น่าจะยากเกินไปเนื่องจากประเทศของพวกเขาก็มีทะเลมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่างที่ให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางไปเที่ยวกันนะครับ อันนี้คือในสายตาของคนเขมรเขา แต่ในความเป็นจริงคือมันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้ว ซึ่งหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเขมรเขาคิดว่าน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับชายหาดบ้านเราได้หนึ่งในนั้นก็คือชายหาดแกลบ ที่ณปัจจุบันนี้มีการทำพื้นที่ในบริเวณแถบๆนั้นเนี่ยใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในหลังจากนี้ เพียงแต่ประเด็นคือก่อนที่จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีนักท่องเที่ยวภายในประเทศเข้ามาเที่ยวกันก่อนนะครับ ในช่วงนี้แหละ มันก็เลยมีประเด็นเกิดขึ้น คือมันดันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งไปเที่ยวที่ชายหาดแกลบนี้ แล้วก็ไปสั่งอาหารทะเลมานั่งกินกันนะครับ เขาบอกว่าในเมนูที่เขาสั่งเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปูนึ่งกุ้งเผาหรือว่าเป็นข้าวผัดนะครับ และสิ่งที่มันทำให้เกิดดราม่าขึ้นก็คืออินฟูคนนี้เขาบอกว่าอาหารที่สั่งมาทั้งหมดเนี่ยมันแพงเวอร์วังอลังการไปมาก ข้าวผัดเนี่ยก็จานหนึ่ง 65,000 เรียว ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 523 บาท แล้วก็มีเมนูปูนึ่งนะครับ รู้สึกว่าปูเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 12,000 เรียว หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 96 บาทไทย ซึ่งถ้าทุกคนฟังจากราคาเนี่ยคนไทยอาจจะคิดว่าเอ๊ะราคามันก็ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ไม่ใช่หรอ แต่ถ้าหากเราไปดูในคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้าวผัดเนี่ยมันจานเล็กๆนิดเดียวนะครับ คือมันไม่ใช่ข้าวผัดจานใหญ่นะ ส่วนปูเนี่ยมันก็คือปูขนาดเล็กไม่ใช่ปูขนาดใหญ่แล้วก็เป็นราคาต่อ1ตัวแถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังไม่จบรีวิวเพียงเท่านี้มันยังมีการเปิดเผยออกมาด้วยว่าอาหารทะเลที่สั่งมาแต่ละอย่างเนี่ยกินไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นโชยมาแต่ไกลเลยนะเรียกได้ว่าซื้อมาก็เอามานั่งมองกันอย่างเดียวนะครับดูจากในคลิปก็น่าจะรู้คือกุ้งกับปูเนี่ยแทบจะไม่ได้แตะกันเลยนะ ที่กินกันหมดเนี่ยก็มีแค่ข้าวผัดจานเดียวเท่านั้นนะครับส่วนปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนี่ยหรือก็ปูคือเหลือแบบเต็มถ้วยแล้วก็เต็มถุงซึ่งพอหลังจากที่ทางอินฟูเขมรคนนี้เขาทำคลิปลงไปในโลกโซเชียลมันก็เลยทำให้เป็นไวรัลขึ้นในทันทีมีสื่อเขมรหลายต่อหลายสื่อเนี่ยได้ออกมาเตือนคนเขมรด้วยกันเองนะครับว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราคิดจะไปเที่ยวอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยอย่าลืมถามราคาสินค้าก่อนรับประทานอาหารด้วยทุกครั้งเพราะไม่งั้นคุณจะเป็นเหมือนหนุ่มชาวกัมพูชาคนนี้ที่ไปเที่ยวที่หาดแกบแล้วก็โดนหลอกให้กินของทะเลที่มันไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาเอาเสียเลยราคาก็แพงแถมยังมีกลิ่นเน่าโชยมาอีกต่างหากซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาในทันทีเพราะมีคนแชร์คลิปนี้เนี่ยไปเป็นพันๆคนเลยนะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่จากสื่อหลายๆสื่อของเขมรไปสอบถามแม่ค้าเขมรนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นจากปากแม่ค้าแถวนั้นก็คือแม่ค้าเขาบอกว่าไอ้คนที่ลงคลิปเกี่ยวกับอาหารแพงแล้วก็อาหารที่มันมีกลิ่นเน่าเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าพวกเขาจะรวมตัวกันฟ้องกลับนะครับซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะ ขายอาหารไม่ดีแล้วพอเขารีวิวว่าห่วยแตกก็จะไปฟ้องเขานะครับจริงๆเหตุการณ์มันก็เคยเกิดขึ้นที่บ้านเราเหมือนกันนะครับลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนี่ยแต่บ้านเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องกลัวถ้าเราเสียเงินกินกับข้าวร้านไหนแล้วเราไปเจอว่ากับข้าวมันห่วยแตกหรือว่ามันแพงเกินจริงเนี่ยเราสามารถที่จะรีวิวในโลกโซเชียลได้นะครับถึงว่าเราจะโดนฟ้องยังไงเราก็จะชนะคดีและเราก็สามารถฟ้องกลับได้ในจำนวนเงินที่เขาฟ้องมาอันนี้ก็เป็นการตัดสินของศาลที่เขามีบรรทัดฐานของกฎหมายไทยเอาไว้อยู่แล้วนะครับถ้าหากใครไปรีวิวอาหารแล้วไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีว่าอาหารของเขาเนี่ยมันห่วยรีวิวไปตามปกติ เราก็สามารถรีวิวได้แบบสบายใจเฉิบทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีหนุ่มเขมรไปรีวิวว่าราคาสินค้าอาหารทะเลแถวแถวชายหาดแกบเนี่ยมันแพงมากๆแถมมีกลิ่นเน่าบูด พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแม่ค้าไม่จำเป็นจะต้องออกมาชี้แจงอะไรคนที่เคยไปจะรู้ว่าสินค้าที่ขายแถวๆนั้นมันราคาแพงเกินจริงไปมากและมันก็เป็นแบบนี้มานานมากๆแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขายของราคาแพงขนาดนี้แล้วเวลาที่ไม่มีลูกค้าไปเที่ยวก็อย่ามาบ่นละกันว่าทำไมถึงไม่มีนักท่องเที่ยวมาอุดหนุนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมแนะนำถ้าไปเที่ยวที่ชายหาดแกบไม่ควรที่จะไปทานอาหารทะเลถ้าอยากจะประหยัดควรจะสั่งก๋วยเตี๋ยวข้างทางกินเพราะมีราคาที่ถูกกว่าเยอะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าข้าวผัดจานละ 60,000 กว่าเรียวเนี่ยนะยังไงก็ขอให้เจริญลงฮุบๆกันละกันสำหรับพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้นขายราคาแพงเกิน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขนาดเสียมเรียบที่เป็นพื้นที่เมืองท่องเที่ยวของเราราคาข้าวผัดยังไม่แพงขนาด 60,000 เรียวนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมจะสรุปราคาสินค้าในบริเวณนั้นให้ฟังแบบสั้นๆเลยนะเพราะผมเคยสัมผัสมาแล้วอาหารจะเริ่มต้นที่จานละ 65,000 เรียวซึ่งได้น้อยมากๆมันคือข้าวจานเล็ก ห้องน้ำเข้าแต่ละครั้งเราจะต้องเสีย 1,000 เรียวค่าจองโต๊ะจะอยู่ที่ราวๆ 20,000 เรียวได้แค่1โต๊ะและ2ที่นั่ง ถ้าหากอยากจะเพิ่มที่นั่งก็ต้องเพิ่มอีกที่นั่งละ 5,000 เรียว ส่วนเรื่องอาหารรสชาติแย่มากๆไม่อร่อยแถมไม่สดและข้อสุดท้ายชายหาดนั้นสกปรกมากควรที่จะมีการปรับปรุงและทำความสะอาดบริเวณชายหาดให้บ่อยกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปัญหานี้แก้ได้ง่ายมากๆก็สอบถามราคากับพ่อค้าแม่ค้าก่อนสิถ้าหากเห็นว่าราคามันแพงก็อย่าเพิ่งสั่งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรนะแค่โต๊ะกับเก้าอี้รวมกันก็ 60,000 เรียวส่วนอาหารจานหนึ่งก็ 60,000 เรียว เที่ยวครั้งหนึ่งสรุปว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมกับค่าเดินทางค่าที่พักสรุปแล้วถ้าอยากจะไปเที่ยวที่ชายหาดแห่งนี้นานๆถึงจะตัดสินใจไปสักครั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขายแพงมากข้าวผัดจานเล็กนิดเดียว 60,000 เรียว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักข่าวไม่ควรที่จะให้ค่ากับข่าวข่าวนี้มากจนเกินไปเพราะมันจะทำให้ประเทศของเรานั้นดูแย่ยังมีอีกหลายๆอย่างที่มันดีเกี่ยวกับชายหาดแห่งนี้ทำไมไม่คิดจะนำเสนอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเคยไปที่ชายหาดแห่งนี้2ครั้งไม่เคยประทับใจเลยแนะนำว่าถ้าอยากจะกินอาหารทะเลที่สดไม่ต้องไปถึงชายหาดแกบไปซื้อจากพนมเปญมากินก็ได้ราคาถูกแถมสดกว่าเยอะก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็แทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะคือคอมเมนต์จะไปในทิศทางเดียวกันว่า อาหารมันราคาแพงจริงๆนั่นแหละซึ่งนาก็คิดว่ามันแพงเกินจริงไปมากนะครับเพราะนาเคยทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องอาหารจานเดียวที่ชื่อว่าข้าวผัดอะไรแบบนี้ในบริเวณเมืองเสียมเรียบแถวแถววัดอังกอร์มาแล้ว ซึ่งแถวๆนั้นเนี่ยขึ้นชื่อว่าขายของแพงมากๆนะครับเขายังขายกันอยู่เมนูละ300กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็รวมไปถึงเคยมีดราม่าเกี่ยวกับสนามบินนานาชาติเสียมเรียบที่ขายก๋วยเตี๋ยวจานละ300กว่าบาทเช่นเดียวกัน2สถานที่นี้เนี่ยคือถือว่าเป็น2สถานที่ที่น่าจะขายอาหารแพงมากๆนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าชายหาดแกบจะขายอาหารได้แพงกว่า2สถานที่นี้อีกนะเริ่มต้นที่ 65,000 เรียวถ้าตีเป็นเงินไทยก็อย่างที่บอก500เกือบ600เลยนะครับโอ้โหแพงเกินไปว่าพี่นี่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นกัมพูชาเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นราคาที่อยู่ในสิงคโปร์หรือว่าญี่ปุ่นได้เลยนะครับแต่ถ้าหากเรามองอีกมุมนึงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องดีของประเทศไทยแล้วนะถ้าหากราคาสินค้าของเขมรเขาขายแพงกว่าเราเพราะยังไงซะถ้าหากนักท่องเที่ยวเผลอไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยรับรองว่าพวกเขาจะต้องไปแค่ครั้งเดียวแน่นอน เพราะถ้าไปเจอของแพงขนาดนั้นแล้วมาที่ไทยเนี่ยคือจะรู้ว่าอาหารมันถูกกว่าเยอะนะครับหรือถ้าราคามันไล่เลี่ยกันคุณภาพก็น่าจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่ว่าของบ้านเราเนี่ยจะถูกเสมอไปนะมันก็มีเหมือนกันนะครับตามชายหาดที่มีราคาแพงๆแต่นะก็มั่นใจว่าตามชายหาดของเราเนี่ยไม่น่าจะห่วยอะไรมากมายนะครับหรือถ้าใครที่เคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วเจออาหารห่วยราคาแพงเวอร์วังเกินจริงยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันละกันอนาคตเนี่ยนะก็จะได้ไม่ไปเที่ยวที่นั่นนะครับจะได้ไปเที่ยวเฉพาะที่ที่มีแต่ของอร่อย แล้วก็จะได้เที่ยวแบบมีความสุขทั้งทริปก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยก็แล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ